ครับ และวันนี้ผมก็อยู่ในรายการ GarField CastGamer อีกแล้วนะครับ คือสวัสดีตอนใช่นะครับ ตอนนี้มี GarField CastGamer มาอีกแล้ว <laughs> ตอนนี้เราอยู่ในเกม Coins Master อีกแล้วผมมีเพื่อนๆขอมาบอกกับฟิลว่า เฮ้ยฟิลลองเล่น Coins Master เฮ้ยพี่ดูหน่อยซิอะไรอย่างเงี้ยผม เออ งั้นจัดให้เลยเดี๋ยวได้เลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาลองเล่นกันด้วยผมปะเริ่มเลยครับผม อันดับแรกคือ Play Facebook หรือว่ากรีดก็ได้ Play Facebook อะไรเนี่ย Play Facebook ชาติปุนแล้วกัน เอาล่ะ คือ Facebook ไม่รู้ผมว่าผมรู้ได้ไงว่าใช้รหัสใช้อีเมลอะไร กูก็รู้ว่ามันต้องใช้อันเนี้ย เนี่ยกูเนี่ยใช้ Hotmail เนี่ย เนี่ย <laughs> โอเค ชาติปุนรู้ว่ารหัสอะไรรางบูนสามหนึ่งสองใช่ไหมเออ เข้าสู่ระบบนั้นเนาะชาติบุญดำเนินจ้ะผม เรียบร้อยผม ส่วนและนี่คืออะไรก็ไม่รู้นะผม อ๋อ มันเป็นการเป็นแฮกเป็นเหมือน mod นะผม คือผมอ่ะผมเล่น mod คือผมไม่ได้เล่นเป็นแบบธรรมดาใช่ไหมผมเล่น mod เป็น Coins Master ผมก็รู้ว่าผมเล่น Coins Master อยู่แล้ว ยังไงผมก็ก็ต้องขออภัยด้วยนะผมว่าผมเล่น mod ผมผมต้องขออภัยด้วยนะผมว่าผมเล่น mod มาผม เอาละโอเคปะเราเริ่มกันเลยผม รอรอแป๊บนึงตอนนี้ไม่กำลังโหลดอยู่ อีกสักนานไหมเนี่ยโอเคนะครับ แล้วก็รอไปเรื่อยๆจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วอีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึง yeah <laughs> เสร็จแล้วผมสำหรับ Coins Master ที่ใส่เลือดเสร็จแล้วต่อไปก็รอต่อไปก็รอมาโหลดผมโอเคนะครับต้องรอรอโหลดไปเรื่อยๆไปนอนรอได้ไหม เฮ้ย เอาเฮ้ย เฮ้ย เกม เกมอย่าอู้ดิ เฮ้ย เกม เกมเฮ้ย เกม เอาเกมมันไม่ลง เออ เกมอย่า เกมอย่าอู้ดิ เฮ้ย เฮ้ย มึง มึงเสร็จยังเนี่ยวะ โถ่เอ้ย มึงเสร็จยังวะ กูเพิ่งจะได้เล่น งั้นเดี๋ยวผมตอนตัดมาตอนโหลดเสร็จแล้วนะผม คนหลอนนานเลย ผมตัดมาตอนโหลดเสร็จแล้วนะผมไป โอเคผมหลังจากที่ผมตัดมาตอนโหลดเสร็จแล้วนี่คือโหลดเสร็จแล้วจ๊ะ แม่งกูรอนานเลยบ้า โอ้ยแล้วเมื่อไหร่กูจะเล่นวะไอ้บ้า พอเป็นอย่างนี้ผมเห็นกาดตอนที่ผมต้อง กระโดดลง โอ้ย มันโหลดช้ามากเลยงั้นเดี๋ยวผมงั้นเดี๋ยวผมไปโหลดเกมใหม่มางั้นเดี๋ยวผมไปโหลดมา Coins Master อันใหม่มาก่อนนะผมเพราะว่าอันนี้มาโหลดช้ามากมาโหลดช้าแล้วยังไม่มาสักที ผมเดี๋ยวผมตัดมาตอนโหลดเกมใหม่เสร็จเดี๋ยวผมจะตัดมาตอนโหลดค Coins Master เสร็จเลยผม โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วผมคราวในที่สุดผมก็กลับมาเสร็จแล้วผมก็โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วของผม Coins Master อือหือ Coins Master ครั้งนี้ต้องขอโหลดโหลดหน่อยดิ โอเคครั้งนี้คือผมอะ โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วครั้งนี้ก็น่าจะมาแล้วนะ ครั้งนี้ก็น่าจะได้เล่นแล้วนะครั้งนี้ก็เล่นได้แล้วนะ เออ อย่าเป็นอีกรอบนะ บ้าถ้ามึงเป็นรอบสุดท้ายอีกกูไม่เล่นแล้วนะ สีวิดีโอมันแรงรอนานไอชิบหาย เร็วๆสิ มันเป็นอัปเดตใหม่ของ Coins Master ผม เอ้ยมึงเร็วๆสิเฮ้ย ไอ้บ้ามึงเร็วๆเฮ้ยมึงโหลดนานจังวะ เออ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วไงต่อ แป๊บหนึ่งเสร็จแล้วมึงก็ต้องทำอะไรต่อวะเฮ้ย เฮ้ยเสร็จแล้วมึงทำอะไรต่อเนี่ย มึงไม่เห็นมีอะไรตกปลาเลย บ้า Coins Master มึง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 แช็คไปแล้วมึงมึง มึงเมื่อกี้ผมบอกว่าถ้าเป็นแบบนี้ว่าสุดท้ายแล้วกูไม่เล่นแล้วเออ อีบ้า อืมใช่ บ้าเอ้ยแม่งกูไม่เล่นแม่งโคตรโหลดนานชิบหาย โอ้รอบสุดท้ายกูไม่พอแล้วกูไม่เล่นแล้วไอ้เหี้ย โหลดนานแม่งชิบหาย โอเคนะครับขอตัวโอเคมันโหลดนานมากเลยผมโอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับใครใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับอย่าไปโหลดอย่าทำตามผมไปโหลดเกมแบบนี้มาในนี้นะผมไม่งั้นเดี๋ยวจะโหลดนานแน่ๆนอนเอาล่ะ ตัวตัวคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะจ๊ะ โอเค ขอตัวงั้นผมสำหรับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับบ๊ายบายครับ บ๊ายบายกันสุดครับ บาย โอเคไม่โคตรโหลดนานเลยสัตว์ โอ้โห บ้า แม่งโคตรโหลดนานเลยเหี้ยเอาล่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ต่อให้ด้วยนะจ๊ะ โอเคเดี๋ยววันนี้ผมจะไปลง Free Fire กันนะครับผมลงความสู้เสร็จแล้วผมจะไปลง Free Fire นะครับผมเอาละ Free Fire แค่เดียวพอแล้ว Free Fire แค่นี้พอร้อยแล้วผมก็ไปลง Free Fire เรียบร้อย โอเคตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ